การเจริญสมาธิภาวนา ทุกท่านก็มีความชำนิชำนาญกันอยู่แล้ว ก็ทำตามความถนัดของตน ก็ดังที่เราได้ทราบกันอยู่แล้วว่า เป้าหมายของการทำสมาธิภาวนา ก็คือต้องการความสงบให้แก่ใจ โดยอาศัยสติ เมื่อจิตสงบ จิตก็จะเกิดกำลัง กำลังที่จิตไม่ค่อยมีโดยธรรมชาติของจิตแล้ว ก็จะถูกกิเลส ไม่ว่าจะเป็นความอยาก ความรัก ความชัง ความชอบใจ ไม่ชอบใจ ดีใจ เสียใจ สุข ทุกข์ ก่อกวนจิตใจอยู่ตลอดเวลา จิตใจจึงไม่เคย ที่จะได้รับความสงบ เพราะว่าสิ่งต่างๆก็จะส่งเข้าสู่ใจ ในรูปของอารมณ์ ตากระทบรูป ก็ส่งเข้าสู่ใจ ส่งเข้ามาด้วยอารมณ์ เป็นรูปารมณ์คืออารมณ์ของรูป เสียง ก็ส่งเข้ามาสู่ใจด้วยอารมณ์อีกเช่นกัน ก็คืออารมณ์ของเสียง จิตจึงรับแต่อารมณ์ เมื่อรับอารมณ์จิตก็กระเพื่อม รับรู้ในอารมณ์ เกิดความรู้สึกชอบไม่ชอบ มีอุปทานเก่า ที่สะสมไว้ ว่าสิ่งนี้เราชอบ สิ่งนี้เราไม่ชอบ เสียงแบบนี้เราชอบ รูปแบบนี้เราชอบ กลิ่นแบบนี้เราชอบ สัมผัสแบบนี้เราชอบ รูปแบบนี้เราไม่ชอบ เสียงแบบนี้เราไม่ชอบ สัมผัสแบบนี้เราไม่ชอบ ก็มีแต่ความชอบใจและความไม่ชอบใจเกิดขึ้นแก่ใจเรา โดยกิเลสเป็นตัวกำหนด เมื่อชอบใจก็อยากได้ อยากครอบครอง อยากรักษาไว้ อยากให้อยู่นานๆ ไม่อยากให้เสียไป ไม่อยากให้หายไป ไม่อยากให้หมดไป เมื่อความอยากและความไม่อยากเกิดขึ้น ก็บีบบังคับจิตใจ ทำให้จิตใจของเรา ถูกกดดัน เกิดอาการทนไม่ได้ ทนได้ยาก อาการของความทนได้ยาก หรือทนไม่ได้ อาการเป็นเช่นไร อาการก็คือใจจะขาด ถ้าเราขัดใจความอยาก อยากจะกินไม่ได้กิน ก็ใจจะขาด อยากจะพูดอยากจะอวดรู้ไม่ได้พูด ไม่ได้อวดรู้ก็ใจจะขาด เขาพูดมาเราได้ยินเราก็รู้ว่าเรามีความรู้เรื่องนี้ เราก็อยากจะบอกเขา อยากจะอวดเขาว่าเราก็รู้ ถ้าเรา กลั้นไว้ไม่พูดเราก็จะเกิดอาการใจจะขาดคืออยากจะพูด นี่คืออาการของตัวสร้างความทุกข์ก็คือกิเลสความทะยานอยาก ถ้าเราดูในแต่ละวัน เรานับไม่ถ้วนเลยที่ความอยากเกิดขึ้นในใจเรา อยากพูดอยากคิดอยากทำอยากกินอยากเสพอยากทุกอย่างมันอยากอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ไม่ชอบใจเข้ามาก็เกิดความไม่อยากไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากให้เป็นไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่อยากให้ถูกตำหนิไม่อยากให้เขานินทาไม่อยากไม่อยาก ก็มีแต่ความอยากและความไม่อยาก เมื่อเราอยู่กับความอยากและความไม่อยากจิตก็กระเพื่อม กระชุ่มวุ่นวายอยู่กับอารมณ์ หาความสงบไม่ได้ จิต ก็จึงเหมือนเรือ ที่ลอยอยู่ในทะเล ซึ่งเต็มไปด้วยคลื่นลม จิต ก็จึงเกิดอาการหมองเศร้า เกิดอาการขุ่นมัว เกิดอาการพองแฟบอยู่เช่นนั้นแหละ ก็เลยไม่เป็นตัวของตัวเอง เรามาทำสมาธิภาวนา ก็เพื่อจะหยุดอารมณ์เหล่านี้ ชั่วขณะ ชั่วเวลาที่เรามีสติอยู่ เมื่อเราไม่มีสติจิตเราก็จะไหล ไหลไปไหน ไหลไปที่ความนึก นึกในเรื่องอดีตขึ้นมา ทั้งอดีตที่ชอบใจ อดีตที่ไม่ชอบใจ แล้วก็จับมาปรุงแต่งต่อไป เป็นเรื่องเป็นราว จากภาพนิ่ง ก็มาปรุงเป็นภาพยนตร์ แล้วก็นั่งดูนั่งคิด สร้างนิยายในใจตัวเองขึ้น เป็นเรื่องเป็นราวไป ก็เพลินอยู่กับอารมณ์ ที่ชอบใจ จิตก็ไม่มีสติก็ขาดสติไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะ ปุถุชนคนทั่วไปก็เป็นอยู่เช่นนี้ คนทุกคนก็เป็นเช่นนี้ แล้วก็ตำหนิติเตียน กล่าวโทษสิ่งภายนอกว่า สิ่งต่างๆทำให้เราทุกข์ ทำให้เราเดือดร้อน ทำให้เราโกรธ ทำให้เราเสียใจ แต่แท้ที่จริงแล้วตัวเราเองต่างหากที่สร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้น นับตั้งแต่ ยึดถือว่าตัวเรา ของเรา ใครจะมาติเตียนของเราตัวเราไม่ได้ พอเขาติ เราก็ทนไม่ได้รับไม่ได้ แต่ถ้ามันไม่มีตัวของเราไม่มีของของเรา จะตำหนิยังไงมันก็ไม่โดนเรา แต่เพราะมีตัวเรามีของเรา มีความชอบใจมีความไม่ชอบใจ ที่เราตั้งเกณฑ์ไว้ กำหนดไว้ว่าต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ตรงใจเราเราก็ไม่ชอบใจแล้ว ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวต้องรสนี้ ถ้าเปลี่ยนรสนี้กินไม่ได้ นั่นก็เพราะเราตั้งอุปทานไว้เองว่ามันต้องรสนี้ เมื่อเราตัดรักชังออกไป เราไม่ไปยินดียินร้ายกับมัน ความทะยานอยากก็ไม่เกิด เมื่อความทะยานอยากไม่เกิด จิตก็ไม่อยู่ในสภาพจะขาดใจ ใจจะขาด ทุกข์ก็ไม่ได้เกิด เมื่อเราอยู่ในความสงบ ก็จึงไม่มีความชอบใจ และความไม่ชอบใจ แต่ขณะที่ยังไม่สงบ ความชอบใจและความไม่ชอบใจก็ยังอยู่ เช่น อยากจะเดินซะมากกว่ามานั่งนิ่งๆอย่างนี้ อยากจะพูดคุยมากกว่าอยู่เงียบๆอย่างนี้ อยากจะเคลื่อนไหวไม่เคลื่อนไหวแล้วมันเจ็บนั่นปวดนี่ แต่เมื่อจิตหยั่งลงสู่ความสงบ เข้าสู่อารมณ์เดียว เข้ามาเป็นอารมณ์เดียว สิ่งเหล่านี้ก็จะหมดอิทธิพล หมดอำนาจต่อจิต เพราะจิตถอนอุปาทานออกจากสิ่งเหล่านี้ ไม่ไปยึดอยู่ในความยินดียินร้าย ไม่ไปยึดอยู่ที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจ จึงไม่เกิดความทะยานอยากใดๆขึ้น จิตก็เป็นอิสระ เป็นเอกเทศออกมาจากกิเลส ออกมาอยู่กับความสงบ ที่เรียกว่าสมาธิ โดยอาศัยสติ สติที่ตั้งมั่น มั่นคง พี่เลี้ยงที่เข้มแข็ง จึงดูแลเด็กได้ดี เด็กที่ได้รับการดูแลด้วยดีจากพี่เลี้ยง จึงปลอดภัย สะอาด ไม่เกิดอุบัติเหตุ ไม่เจ็บตัว จิตที่มีสติดี ก็เป็นเช่นนั้น จิตก็อยู่ในอารมณ์เดียว อยู่ในพุทโธ อยู่ในอานาปานสติ หรืออยู่ในกรรมฐานใดๆที่เราตั้งขึ้น กำหนดขึ้น เราก็อยู่อย่างนั้น รักษาจิตเป็นอารมณ์เดียวอยู่กับสิ่งนั้น โดยไม่ต้องคาดหมาย โดยไม่ต้องคาดหวัง ว่ามันจะสงบ หรือมันจะไม่สงบ เพราะเมื่อเราตั้งมั่น เรามีสติมั่นคงกับกรรมฐานของเรา อย่างไรเสีย จิตก็ต้องสงบ เหมือนกินอาหาร ถ้าเรากินไม่หยุดไม่ถอย ยังไงก็ต้องอิ่ม ไม่อิ่มเป็นไปไม่ได้ การภาวนาก็เป็นเช่นนั้น สักแต่ว่าทำไป อย่าไปอยาก อย่าไปคิด อย่าไปตั้งความหวัง อย่าไปตั้งเป้าหมาย เพราะมันจะกลายเป็นเครื่องมือของกิเลส คือความทะยานอยาก พอเราอยากสงบ ความไม่สงบก็เกิดขึ้น เพราะเราภาวนาบูชากิเลส หลายท่านก็ภาวนามานาน ก็รบกับกิเลสมานาน ก็ยังแพ้อยู่ก็มี ที่เข้าใจแล้วก็มี ฟังด้วยสติ ฟังด้วยความวางเฉย ด้วยอุเบกขา ไม่คาดหวัง ไม่เอาไปปรุงแต่ง ไม่คิด ฟังเฉยๆ ฟังแล้วกระแสเสียง ที่เราได้ยินทั้งหมด ก็ต้องไหลเข้าสู่ใจเองอยู่แล้ว โดยธรรมชาติแล้วจิตเป็นผู้รู้ ก็จะรู้ตลอดเวลา ไม่ต้องบังคับ ถ้าเราบังคับจิตก็จะเครียด พอเครียดก็ไม่จำ แต่ถ้าปล่อยเฉยๆ ฟังเฉยๆ จิตก็จะเก็บ เก็บ เก็บทุกอย่างไว้หมด เมื่อใดสัมผัสกับสิ่งที่เราได้ฟังแล้ว จิตจะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จะรีเพลย์ใหม่ ทำให้เราได้เห็นสิ่งที่เราได้ฟังมาว่า อ๋อ สิ่งนี้เองที่เราได้ฟังมาแล้ว หน้าตามันเป็นอย่างนี้เอง อาการใจจะขาดที่พูดถึงหน้าตาเป็นอย่างนี้ ความทะยานอยากหน้าตาเป็นอย่างนี้ ความรักความชังหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็จะได้เห็นด้วยตัวของเรา ด้วยใจของเรา ก็ไม่มีอะไรนอกจากร้องอ๋อเข้าใจแล้ว ก็เพียงเท่านั้น การรู้ธรรมก็รู้แค่นั้นแหละ แต่รู้แล้วผลที่ตามมา ความคิดเราเปลี่ยน ความคิดชั่วมันหายไป ความคิดดีเกิดขึ้น หิริโอตตัปปะมันเกิดขึ้น ความเกรงกลัวต่อบาป ความละอายต่อบาปมันเกิดขึ้น ไม่กล้าทำผิดทั้งต่อหน้าและลับหลัง นี่คือผลจากการปฏิบัติ ผลจากการที่เราร้องอ๋อ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ จากที่เคยกล่าวหาว่าร้ายเขา เริ่มจะหยุดวาจาเปลี่ยน จากที่เคยมองคนว่าเขาผิด เริ่มมองว่าจริงๆเราผิด จากเคยทำสิ่งหยาบๆ เปลี่ยนเป็นทำละเอียดขึ้น จากเคยทำชั่ว ก็เปลี่ยนไปทำดี จากเคยเป็นผู้ขอก็กลายเป็นผู้ให้ จากผู้แย่งชิง กลายเป็นผู้เอื้อเฟื้อ นี่คือพลังของธรรม อำนาจของพระธรรม จะเข้าควบคุมจิตใจเรา เปลี่ยนจิตใจเรา จิตใจเรา ก็จะค่อยๆพัฒนา ค่อยๆโตขึ้น จากอนุบาลขึ้นประถม จากประถมไปมัธยม จากมัธยมสู่มหาวิทยาลัย ถ้าเปรียบชั้นทานก็เหมือนกับระดับอนุบาล รู้จักแค่ให้ทาน พอรักษาศีลก็ขึ้นปฐมต้น พอเริ่มภาวนาก็เข้าสู่ปฐมปลาย เริ่มเป็นสมาธิ ก็มัธยมต้น เกิดวิปัสสนาขึ้น ก็เป็นมัธยมปลาย เปิดประตูอริยะได้ ก็เข้าปีหนึ่ง มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ข้ามโคตรภูญาณได้ ก็จบปีหนึ่ง จิตก็จะพัฒนาไปเป็นลำดับเช่นนี้ ตามลำดับเช่นนี้ แต่ก็มีบางท่านบางคน ที่สะสมมาแล้วในชาติก่อนๆ ทานก็เต็มแล้ว ศีลก็เต็มมาแล้ว สมาธิก็เต็มมาแล้ว มาชาตินี้ เขาก็เข้าปีหนึ่งเลย เขาไม่ต้องมาเสียเวลา แต่ก็ไม่มีใครจำได้ ว่าตัวเองเนี่ยทำมาถึงแค่ไหนแล้ว ยกเว้นแต่ว่า เราจะได้บุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณที่เห็นอดีตชาติของตนเอง ก็ขึ้นกับอุปนิสัยที่สั่งสมมาอีกว่าเราสั่งสมมาแค่ไหน สั่งสมมาอย่างไร บางคน แค่ฝึกได้สมาธิ ก็เกิดอภิญญามากมาย ที่จริงก็ไม่ใช่เกิดในชาตินี้ แต่สะสมมาแล้วแต่ชาติก่อนๆ เคย สอนครูของลูก ตอนลูกเรียนอยู่ชั้นประถม คุณครูที่สอนลูก เขาเป็นนักภาวนา เขาเห็นเราเป็นนักภาวนา เขาก็เลยมาศึกษา ก็ให้กรรมฐานเขาไปอันหนึ่ง ซึ่ง ก็เป็นกรรมฐานที่ไม่กล้าสอนใคร เพราะว่ามันแรงมาก สอนคุณครูคนนั้นไป หลังจากสอนไปได้1 อาทิตย์ ตัวเองก็ขึ้นไปภาวนาที่แม่ฮ่องสอน ที่แม่เสลียงแม่ฮ่องสอน คุณครูคนนั้นเกิดอาการบางอย่างขึ้น ไม่มีใครแก้ให้เขาได้อาการที่เขาเป็น เขาต้องการพบเราอย่างเดียว ในตอนนั้นเราก็เป็นโยมอยู่ ตั้งแต่ปี 2538 คุณครูคนนั้นให้พี่เขยขับรถไปส่ง ที่วัด ที่เราไปทำสมาธิอยู่ โดยที่คุณครูคนนี้ ไม่รู้จักแม่ฮ่องสอนไม่รู้จักแม่เสลียง ไม่รู้จักวัดที่เราไปทำสมาธิ แต่เขาสามารถบอกทางพี่เขยเขาได้ตลอดทาง จนไปถึงวัดเลย โดยที่เขาไม่เคยไปที่นั่น นั่นคืออาการที่ทางบ้านบอกว่าเขาเพี้ยนไปแล้ว เขาทำสมาธิแล้วเขาเพี้ยนไปแล้ว แต่เขาสามารถพาพี่เขยเขาจากกรุงเทพ ไปถึงแม่ฮ่องสอนได้โดยไม่ผิดทางเลย สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือเมื่อเขาทำสมาธิภาวนาแล้วจิตของเขาย้อนกลับไปสู่อดีตหมดเลย กลับไปสู่ความเป็นเทพของเขา แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เมื่อพบกัน ก็ให้เขาเสวยอารมณ์นั้นอยู่ จนอิ่มพอแล้วเขาก็ถอนออกมา กลับมาถึงนครสวรรค์ เขาก็กลับคืนมาเป็นปกติ อาการต่างๆที่เขาเป็นก็หยุดหมด เขาก็ถามว่าเขามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย จากนั้นก็พาเขาไปส่งที่บ้าน ส่งกลับไปบ้านปรากฏว่าไม่จบ แม่เขาบอกว่า ลูกเขาเกิดอาการผิดปกติอีก คือเขาย้อนกลับไปเป็นเด็กทารก แสดงอาการเป็นเด็กทารกแรกเกิด ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเนื่องจากว่าจะให้อยู่บ้านก็ไม่ได้ ก็เลยพาเขาไปอยู่ในวัดที่ชลบุรีซึ่งเป็นสาขาของวัดที่แม่ฮ่องสอน และให้เขาพักอยู่ที่นั่น จิตของเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากเด็กแรกเกิด ขึ้นมาเป็นเด็ก ค่อยๆโตขึ้น อนุบาลประถม จนเป็นสาว แล้วก็กลับมาถึง เวลาปัจจุบัน แล้วเขาก็กลับเป็นปกติ หลังจากเขากลับเป็นปกติแล้วเขากลับไปอยู่บ้าน แม่เขามาไหว้ มาขอบคุณ บอกว่าเขาได้ลูกคนใหม่ แล้วเขาก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าคุณครูคนนี้ เป็นคนที่เคยเกิดปัญหา เคยไปอาศัยอยู่กับพี่เขยตอนเล็กๆแล้วก็อยู่บ้านคนเดียว พี่สาวกับพี่เขยไปทำงานหมดทิ้งเขาไว้บ้านคนเดียวอยู่บ้านคนเดียว แล้วเขา ก็ป่วย จนเกือบตาย ทำให้เขาเกิดอาการโกรธพี่เขยกับพี่สาว และเขาก็กลายเป็นคนที่ไม่เอาคนในครอบครัว เป็นคนเอาแต่ใจ เป็นคนนิสัยไม่ดีเป็นคนหยาบคายเอาแต่ใจ แม่เขามาขอบคุณเขาบอกว่า หลังจากที่ลูกเขาหายลูกเขากลายเป็นคนใหม่ เขากลายเป็นคนที่รักครอบครัว มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เข้ากันกับพี่เขยได้เป็นปี่เป็นขลุ่ย สนิทสนมกับพี่สาว เป็นคนอ่อนโยนเป็นคนสุภาพ ทั้งหมดที่เกิดกับเขาก็คือเขาจะต้องถอยกลับไป ย้อนกลับไป ถอนอดีตที่ไม่ดีของเขาทิ้งทั้งหมดเลย ด้วยสมาธิภาวนา สิ่งฝังใจทั้งหลายทั้งปวงของเขาถูกถอนออกด้วยสมาธิภาวนา จากประสบการณ์ที่นั่งดูเขา เขาพูดถึงอดีตของเขาที่เขาเคยภาวนา เขาภาวนาไปจนถึง อากาสานัญญตนะ คือกำหนดอากาศเป็นอารมณ์ เขาเคยไปเกิดเป็นเทพ แต่เขาเป็นทุกข์ในชีวิตนี้ ที่เขาเกือบตาย เพราะถูกพี่สาวและพี่เขย ทิ้งไว้ที่บ้านคนเดียว และตอนเป็นสาว เคยมีผู้ชายมาสู่ขอแล้วพ่อไม่ให้ เป็นเรื่องที่ฝังใจเขา เป็นเรื่องที่ทำให้เขาผิดหวังกับชีวิต เมื่อเขาถอยกลับไปตั้งต้นเกิดใหม่เป็นเด็กทารก จึงไม่มีความทรงจำที่ ไม่ดีเหล่านั้นทั้งหมดในจิตของเขาถูกถอนออกหมด นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการที่ ธรรมะ เปลี่ยน คน เปลี่ยนความเห็น เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนการกระทำ แต่เปลี่ยนแบบถอนรากถอนโคนเลย ในแต่ละท่าน ก็สั่งสมกันมาคนละแบบ ก็จะเกิดไม่เหมือนกัน ก็ขอให้รักษาตามแนวทางของตน ไม่ต้องบังคับ รักษาความเป็นอารมณ์เดียว เป็นผู้มีสติ มีสติในขณะนั่งทำสมาธิภาวนา ก็มีสติ สติที่กำหนดให้จิตเป็นอารมณ์เดียว ในเวลาที่เราทำการงาน เรียกว่าสมาธิแบบลืมตา ก็ขอให้เรามีสติกับการงาน มีสติกับสิ่งที่เรากระทำอยู่ ทั้งกิน ดื่ม พูด ทำ คิด ขอให้เรามีสติอยู่เป็นระยะระยะ ครูบาอาจารย์จะใช้คำว่ามีสติตลอดเวลา เราก็ไปตีความว่าตลอดเวลาหมายความว่าทุกขณะจิตทุกนาที ซึ่งไม่ใช่ ตลอดเวลาในที่นี้หมายความว่าเท่าที่เรานึกได้ เพราะเรายังเป็นปุถุชน ไม่ใช่พระอรหันต์ ที่เราจะมีสติอยู่ตลอดเวลา แต่ให้เรามีสติมาก เท่าที่เราระลึกได้ เพราะตามธรรมดาแล้ว ใน 24 ชั่วโมง เรามีสติอยู่ไม่เกิน 5 นาทีเองวันหนึ่ง แต่เมื่อเรามีสติมากขึ้น เป็น 10 นาที 15 นาที จากการรวมกันในสติแต่ละครั้ง ซึ่งอาจจะใช้เวลาสัก 15 วินาที 20 วินาที รวมๆกันหมดตลอดวัน เราอาจสามารถทำได้เป็นชั่วโมง และเราจะเห็นความมหัศจรรย์ของสติ ก็ทำไปเรื่อยๆ ลืมตาเราก็รู้อิริยาบถ การเคลื่อนไหว รู้ ทำงานอยู่ก็รู้ แกงอยู่ก็รู้ เดินอยู่ก็รู้ คิดอยู่ก็รู้ พูดอยู่ก็รู้ แม้จะรู้ชั่วขณะ ขณะ ขณะ แล้วก็ลืม ก็ปล่อยไป มันจะยาวของมันเองโดยธรรมชาติ จะนานขึ้นไปเองโดยธรรมชาติ เราเพียงแต่ระลึกไว้เป็นลำดับ ลำดับ ฝึกไปเรื่อยๆ มีสติทั้งนั่งภาวนา หลับตาภาวนา และลืมตาภาวนา ก็ขอให้รักษาความสงบของใจกันเอาไว้ จนกว่าจะหมดเวลา